ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Guts and Go นะครับผมก็เลยก็ต้องขอเกริ่นไว้ก่อนเลยนะว่าตอนนี้ผมไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปอะไรแบบนี้นะฮะต้องบอกเลยช่วงนี้ติดงานที่มหาลัยมากนะครับก็อาจจะยุ่งๆนิดนึงนะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปสักเท่าไหร่สมมุติว่าในช่องผมมีแต่ Overwatch ขึ้นมาให้ดูเนี่ยก็ทนดูไปก่อนนะเพราะว่าผมไม่มีเวลาที่จะ cast เกมอื่นสักเท่าไหร่โอเคแล้ววันนี้นะฮะเราก็ได้สอยเจ้า Guts and Glory มานะครับออกเสียงให้มันถูกนะ Glory นะครับไม่ใช่กลนั่นแหละ <laughs> โอเคพอแล้วก็ไปเราไปเล่นกันเลยดีกว่าฮะซึ่งเกมนี้ผมซื้อมาแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันเล่นยังไงก็น่าจะเล่นง่ายแหละน่าจะเล่นง่ายกว่า Happy Wheel หรือเปล่า ไม่รู้อ่ะมันเหมือน Happy Wheel แบบ 3D อะฮะย่าโกอ๋อนี่มีตัวละครที่เราเลือกเล่นด้วยเนี่ยสเก็ตบอร์ดไหมจอห์น and จิมมี่หรือว่าจะเป็นแจ็ค and จิลเราเป็นแจ็ค and จิลแล้วกัน กดอะไรวะ A D W W ยกล้อเหรอ อ๋อเราใช้ลูกศรในการเล่นนะครับนี่ แล้ว W คืออะไรอะยกล้อ อ๋อมียกหน้ายกหลังด้วยแต่ส่วนใหญ่คงไม่ใช้กันเล่นนะเอาอะไรจิว แล้วใครแจ็คใครจิวเนี่ยกูงงไปหมดแล้วเนี่ย เอาแล้ววิ่งตัดหน้ากูทำไมเอาแล้ว <laughs> จิวนี่น่าจะเป็นผู้หญิง อ่ะแล้วจิวกูลงไปทำไมวะเนี่ย ไอ้จิว เอ้า ดูจิวดิครับ ดูหน้าจิวดิ <laughs> เอ้าแล้วลุงนี่คอนี่หักเลย โอ้ยดีไม่แจ็คกับโรสนะนี่แจ็คกับจิวแจ็คกับจิวแล้วจิวมันขับยากแต่มันจะดิฟหาพ่อมึงเหรอ อะไรของมึงเนี่ยไอ้แจ็ค ไอ้สัสไปครับพี่จิวคราวนี้เราจะเร่งความเร็ว120เลยครับพี่จิวไปพี่ เอ้าพี่ <laughs> พี่จิวกูหายเลย พี่จิวกูเป็นบ้าอะไรเนี่ยให้ขึ้นรถเข็นมาด้วยกันดีๆก็ไม่มาเนี่ยพี่จิวกูไปไหนแล้วเอาพี่จิวกูไปนอน <laughs> พี่จิวกูไปนอนอยู่ตรงนี้ วันนี้กูจะถึงไหมเนี่ยกูถามจริงเนี่ยฮะ โอเคเฮ้ย พี่จอน เอาให้เล่นเป็นจอนอย่างเดียวเหรอ จอน and จิมมี่แหละว่าไงจอนอ๋อมีลูกมาด้วยนะครับจะเห็นหลายคน cast แหละว่าอาจจะมีพากเสียงเป็นพ่อด้วยนะฮะแล้วก็มีพากเสียงเป็นลูกด้วยเหมือนกันนะซึ่งเราจะทำแบบนั้นดีไหม ไม่แน่ใจนะฮะเสียงผมอาจจะไม่ให้ก็เป็นได้ครับ
เอาแล้วนะลูกตอนนี้เราจะต้องไปที่จุดหมาย
เอาได้เลยครับพ่อตรงนี้เลยนะครับ
โอเคซิ่งแล้วนะลูกเอาละ
เราจะไปกันแล้วเราจิมมี่จริงๆก็พากได้แหละแต่ว่าไม่รู้มันจะพากอะไร <laughs> ก็ปั่นๆไปแล้วกันครับเจออะไรก็ค่อยตกใจแล้วกันพ่อครับพ่อปั่นเร็วๆหน่อยได้ไหมเฮ้ยพ่อมีอะไรอีกเอาแล้วเสียงพ่อนี่แก่เอาจะเอาไอ้จิม <laughs> ผมพูดสลับกันผมจะบอกว่าไอ้จิมเสียงมันแก่เหมือนพ่ออยู่ดีก็แก่ ตอนนี้ผมงงตัวเองเอาแล้วไปให้กูปั่นไปไหนวะเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังพาลูกชายปั่นเข้ามาในสนามเด็กเล่น
แล้วก็ปั่นไม่ได้เอาอีดอกอันนี้ถึงเส้นชัยแล้วเนี่ย จอห์น and จิมมี่อ๋อกด shift เพื่อปั่นเร็วได้นะครับนี่เพิ่งรู้เนี่ย เฮ้ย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  ลูกโดนเสียบ โอ้ my god จิมมี่จับพ่อไว้ เดี๋ยวพ่อจะพาเจ้าไปหาที่ปลอดภัยนี่ปั่นด้วยความเร็วสูงกดชิป อะไรวะเนี่ย ไปเลยจิมมี่ จิมมี่เกิดขึ้นมาบนหลังคาแล้วก็ปั่นต่อไปฮะ What the เฮียอะไรวะเนี่ย อ๋อมีจุดเหลืองๆคือระเบิดเว้ยเมื่อกี้กูไม่ได้ดูไง จิมมี่จับพ่อไว้โอเค เอาละปั่นต่อไปพ่อครับพ่อปั่นดีๆหน่อยได้ไหมตอนนี้พ่อได้ปั่นกากมากเลยเอ้ยจิมมี่จิมมี่พูดงี้ไม่ได้แล้วเสียศักดิ์ศรีความเป็นพ่อโอ้ พ่อเกือบตายนะจิมมี่ฮะอะไรนะครับพ่อตาย พ่อยังไม่ตายบอกว่าพ่อเกือบตาย จิมมี่ จิมมี่ดิฟ โอเค yeah ready go จิมมี่อีกแล้ว ทำไมต้องเป็นจิมมี่ด้วยวะอ๋อมีเลือกหมวกด้วยเหรอเนี่ยอ๋อเย็ดเคเอาล่ะใส่หมวกด้วยครับ นี่ครับฟังเสียงเพลง โอ้ฮึกเหิมมากผมบอกเลย จิมมี่ดูพ่อไว้ดี ไปแล้วจิมมี่ จิมมี่โอ้เกือบตายแล้วจิมมี่ โอ้ my god พาทั้งลูกทั้งพ่อตายเลยเสียงเพลงจะช่วยทำให้เรามีพลังเว้ยจิมมี่ ไป เดี๋ยวพ่อจอนจะพาลูกไป ที่ชอบที่ชอบมันต้องมีจังหวะที่เราจะไปได้ จิมมี่ จิมมี่อย่าลง อย่ายกลง เฮ้ยเฮ้ยมึงรอดโอ้มึงรอดได้ไงเนี่ยเอาไม่รอดแล้วตอนแรกก็นึกว่ารอดกลายเป็นว่าไม่รอดเฉย เฮ้ยไอ้ กูก็ลืมดูเลย เอาละจิมมี่ วันนี้แหละเป็นวันของเราได้เลยครับพ่อพ่อฟังผมพ่อเคลื่อนที่ไปที่ 12 นาฬิกา โอเคพ่อเลี้ยวซ้าย ชิบหาย W อ๋อมีโยกหลบ เฮ้ย โอเค ไปเลยครับจังหวะนี้เร่ง speed กันหน่อย เป้า อ๋อ ท่าโคตรสวยเลยว่ะ อะไรจิมมี่ จิมมี่บอกพ่อ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย AD คีเฮียอะไรวะเนี่ยเอา <laughs> จิมมี่กู what the fuck ทำไมลูกมันไปอยู่ตรงนั้น ไม่ได้ เอ๊ะ พ่อจะไปทำให้ลูกผิดหวัง ตามพ่อโชว์ฟอร์ม ว้าว อูสาผ่านมาเลย อิสระโอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนอย่างที่บอกกันนะฮะว่าช่วงนี้ผมอาจจะไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปเท่าไหร่นะครับสิ่งที่อาจจะทำได้ก็มีแต่ Overwatch ของ Counter นะครับถ้าเกิดว่ามี Overwatch ของ Counter มาให้ดูบ่อยก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับเพราะว่าผมไม่มีเวลาที่จะมานั่ง cast เกมอื่นนอกจากนั่งดู Overwatch แล้วนะครับ เพราะมันเป็นสิ่งที่ประหยัดเวลาผมที่สุดแล้วนะครับผมโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็รักทุกคนครับอย่าลืมเก้าอี้นะจ๊ะบ๊ายบาย